REVO สองจุดแปด G PRERUNNER กระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดา สีขาวเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะ ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ฟังก์ชันได้มาค่อนข้างครบเลยนะ สีขาวเดิมแท้จากโรงงานนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ ใครสนใจห้ามพลาดนะคะ รับชมให้จบคลิปนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ พี เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกท่านนะคะกลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์นะคะสำหรับวันนี้นะคะณัฐมีรถกระบะสวยๆอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกัน คันนี้นะคะเป็น Toyota REVO สองจุดแปด G ปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ สีขาวเดิมแท้จากโรงงาน ใครที่มองหารถไว้ใช้งานอยู่นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ เรามีไฟแนนซ์ไปเซ็นให้ถึงที่เลย แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ คันนี้เป็นกระบะแคปยกสูงเกียร์ธรรมดานะ ป้ายทะเบียนนี้เลย หนึ่งทอพุเท่าวอแหวน สี่เก้าสามสาม กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าจะเป็นแบบโครเมียมมาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมนะคะ ฝากระโปรงหน้าสันเหลี่ยมโคมมีให้เห็นชัดเจน ไม่มีรอยลักยิ้มเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้าของรถคันนี้นะ เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector โคมใสๆขาวๆสวยๆเลยนะคะ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วด้วย เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ ราคาค่าตัวคันนี้นะ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ เครดิตดีจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ เป็นเครื่อง สองจุดแปด นะคะ คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียง เก้าพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย สำหรับตัวล้อคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงาน น็อตหกรูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะคะ คันนี้เป็นยางปีไหนเดี๋ยวนะดูให้ ยางปียี่สิบสองเลยนะนี่ ยางปีใหม่ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะคะ ยางขอบ สิบเจ็ด นิ้วนะคะ ช่วงล่างของรถสภาพเดิมไม่มีคราบน้ำมันหยดในเยิ้มเลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนนะคะ ซีลเดิมจากโรงงานนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีหรือว่าเปลี่ยนเครื่องอย่างแน่นอนนะคะ เลขไมล์ของรถคันนี้เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลยนะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกเป็นแบบโครเมียม ไฟเลี้ยวติดอยู่ตรงกระจกมองข้างนะคะ เป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ กระจกเดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ลูกค้ามือจับประตูสี่ด้านจับสองด้านขออภัย มือจับประตูมีแค่สองฝั่งนะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นกระบะแคปเนาะจะได้เป็นแบบโครเมียมนะคะ เดี๋ยวมาดูภายในของรถกัน ภายในนะคะ ตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ เป็นแบบโครเมียม ระบบเซ็นทรัลล็อก กระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับ กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้ด้วยนะ แล้วก็มีที่วางแก้วน้ำอีกหนึ่งที่นะคะ ด้านข้างคนขับเลย ตัวพวงมาลัยนะคะคันนี้เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ สามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะคะ รับสายวางสายโทรศัพท์ได้ด้วย มีระบบสั่งการด้วยเสียงนะคะ ฟังก์ชันเนี่ยได้มาค่อนข้างครบเลยนะ ในส่วนของเลขไมล์คันนี้นะคะ ลูกค้าเลขไมล์อยู่เพียง เก้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะ เดี๋ยวณัฐขึ้นไปสตาร์ทเลขไมล์ให้ดูกันนะ สตาร์ทรถให้ดูเลยนี่ อ่าไม่ต้องสตาร์ทก็ขึ้นนะ เก้าหมื่นห้าพันสองร้อยแปดสิบเจ็ด กิโลเมตรนะคะ สตาร์ทนะคะ ลูกค้าเหยียบคลัตช์ให้จมเลยนะ แล้วก็กดปุ่มสตาร์ท บิดกุญแจสตาร์ทได้เลยนะคะ คันนี้เป็นรถเกียร์ธรรมดานะ มาพร้อมกับเครื่องเล่นเสียงนะคะ แบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี นะคะ เป็นจอ Android ด้วยนะคะ เป็นรถเกียร์ออโต้ เอ้ย ขออภัย เกียร์ธรรมดานะ หก ห้า สปีดนะคะ คันนี้เกียร์ธรรมดา หก สปีด สี่ อาร์ เกียร์ธรรมดา หก สปีด แอร์ออโต้นะคะ เสียบ สาย ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้ มีกล้องถอยหลังให้ด้วยนะคะ มาพร้อมกับช่องเก็บความเย็นนะคะ หรือว่าช่อง cool box นะ สามารถแช่สัมภาระนะคะ แช่เครื่องดื่มเล็กๆน้อยๆได้นะ มีช่องเก็บความเย็นให้นะคะ เป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ คันนี้ฝ้าเพดานไม่มีคราบสกปรกเลอะเทอะหรือว่าร่องรอยอักขระยันต์นะคะ มีปุ่มนะคะ Eco Mode Power Mode ให้ด้วยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำให้ มีที่พักแขนนะคะ เปิดเก็บสัมภาระได้อีกด้วยนะ ส่วนตัวเบาะของรถคันนี้นะคะ ลูกค้า เป็นเบาะหนังนะคะ สีออก เทาๆเขียวๆอ่ะ เป็นเบาะหนังนะ เบาะไม่มีช้ำ ไม่มีฉีก ไม่มีขาดนะคะ ลูกค้า เป็นกระบะ Open Cab นะคะ เปิดแคปได้นะ เบาะด้านหลังตรงแคปไม่มีรอยขาดเลยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้สองฝั่งนะคะ ไว้เก็บสัมภาระได้ด้วยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ หัวน็อตซอกประตูไม่มีรอยไขรอยเขยิบเขยื้อนนะคะ เดิมๆ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ ใครสนใจนะคะ รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะ เบอร์โทรนะ ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้นะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ เป็นกระบะแคบยกสูงนะคะ คันนี้สีขาวเดิมแท้จากโรงงานนะคะ เครื่องยนต์ สองจุดแปด เลยนะคะ ตัว G เนี่ยเป็นตัวท็อปด้วยนะลูกค้านี่ สวยๆเลยเป็นรถเช่าหมดสัญญาประวัติศูนย์นะคะ ไฟท้ายไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ มือจับประตูตรงกระบะด้านท้ายเป็นแบบโครเมียม มีกล้องถอยหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว ไฟเบรกดวงที่สาม มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยนะ หนึ่ง หอผู้เท่าวอแหวน สี่เเก้า สามสาม กรุงเทพมหานครนะคะ มีกระบะ liner ด้านหลังติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ มาดูหัวน็อตด้านท้ายกันบ้างลูกค้าขาหัวน็อตด้านหลังเนี่ยเดิมๆนะ หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพเดิมๆสวยๆเลยนะคะ ลูกค้านี่ ให้ดูอีกหนึ่งฝั่ง หัวน็อตไม่มีขยับเม็ดอาร์ตมีให้เห็นชัดเจน ไฟไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ สภาพสวยเลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ กระบะ liner นะ ไม่มีรอยขีดรอยข่วนเลยนะคะ สภาพเดิมๆนะ ใครได้ไปคุ้มค่าแน่นอนนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้ หรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีไฟแนนซ์นะคะ ไปเซ็นให้ถึงที่เลยนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะคะ ภายในนะสะอาดสะอ้านน่าใช้นะคะ รถประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้เลยนะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่าเป็นเครื่องเนี่ยไม่มีแน่นอนโครงสร้างเดิมบอดี้เดิมทั้งคันนะคะ ถ้าตรวจสอบเจอนะว่ารถเราเคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะคะ กลับสีหรือว่าเป็นเครื่องนะเรารับซื้อคืนเต็มจำนวนเลยนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อเลยในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ขนาด สี่ สูบ สองพันแปดร้อย ซีซี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้านะคะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ลูกค้าสภาพเดิมๆ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ คันนี้สวยๆนะคะ พวกสติกเกอร์คำเตือนมีติดอยู่ครบนะคะ ลูกค้าคันหน้านะ ตรงๆ ไม่มีคดไม่มีงอนะคะ สภาพเดิมๆเลยนะ แผ่นเพจของรถนะคะ มีติดอยู่ให้เห็นชัดเจน สติกเกอร์มอกมีติดให้เห็นเด่นชัดนะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์โตโยต้าได้นะ ข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศอยู่แล้วนะคะ มาร์กแต้มสีจากโรงงานมีเห็นเด่นชัด หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หรือว่าหัวน็อตตรงแก้มด้านในนะ สีเดียวกับตัวรถไม่มีรอยไขนะคะ สภาพเดิมๆ ฝากระโปรงเดิมนะคะฉนวนกันความร้อนยังอยู่นะคะ เม็ดอาร์ตนี่เห็นชัดเจน สติกเกอร์คำเตือนมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ หรือว่าตาปั๊มตรงฝากระโปรงนะคะ ก็มีติดอยู่นะ ตาปั๊มโตโยต้านะคะ โครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ คัดคุณภาพคัดเกรด A นะคะ กับตัว REVO สองจุดแปด G PRERUNNER คันนี้นะคะ เป็นกระบะแคบยกสูงเกียร์ธรรมดา เลขไมล์อยู่เพียง เก้าหมื่นห้าพัน โลเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะ เป็นรถเช่าหมดสัญญา ประวัติศูนย์ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ ค่าตัวนะอยู่เพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์กันไปเลยนะ ผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ คันนี้รายได้ สอง เท่าของค่างวดออกคนเดียวได้เลยนะคะ ใครสนใจนะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ หรือติดต่อกันเข้ามาได้เลย เบอร์โทรนัด ศูนย์เเก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรมา add ไลน์มาได้นะคะ ช่วยทุกคันดันทุกเคสรับรองว่าซื้อรถกับเพชรยนต์นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะสำหรับวันนี้นะคะ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลย วันนี้นะต้องขอตัวลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ